ซาลาเปา เมืองชิงซี หอมกรุ่นจากเตาซาลาเปาสดใหม่ ไม่คิดว่าจะเจอผู้สูงส่งซ่อนเร้นจากโลกในเมืองเล็กๆของคนธรรมดา ถ้าไม่ใช่เพราะเราหนีมาไว ดวงวิญญาณคงแหลกสลายไปแล้ว ต้องฉวยโอกาสตอนที่ผู้สูงส่งท่านนั้นไม่อยู่ หาเตาหลอมที่เหมาะสมเพื่อเข้าสู่กระบวนการยึดครองร่างให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นสภาพวิญญาณแบบนั้นอยู่ได้ไม่เกิน3 วัน นั่นมัน เป็นแค่คนธรรมดา สายเลือดแข็งแกร่งขนาดนี้ ได้ร่างมาต้องดีกว่าเดิมแน่ ฮ่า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  เอาคนนี้แหละ เอี๊ยดมาได้ยังไง คุณชายเฉิน มีเรื่องอยากให้ช่วยหน่อย เหล้าสองไหนี้ คุณชายเฉินไม่ต้องเกรงใจ มีอะไรก็ว่ามาได้เลย ธุระของคุณชายเฉินก็คือธุระของฉัน ในเมืองชิงซีมีไอ้ชาติชั่วค้ามนุษย์อยู่ ช่วยหาให้หน่อยได้ไหม ถ้าจะให้ดีก็จับมาเลย คุณชายเฉินวางใจเถอะ ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง ถ้างั้นก็ขอบใจมากนะ กำลังยุ่งทำอะไรอยู่เหรอ คุณชายเฉินมาได้เวลาพอดี ฉันกำลังจะเชือดต้าซานน่ะ ต้าซานอยู่กับนายมาตั้งนาน ฆ่ามันลงเหรอ นี่ฉันมาสิงร่างอัปปาก้าตัวหนึ่งเหรอ หือ ฉันไม่ใช่อัลปาก้า ฉันคือจักรพรรดินะเฟ้ย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ก็มันป่วยหนักน่ะสิ น่าสงสาร สู้ฆ่ามันเอาเนื้อมากิน ทั้งได้ประโยชน์แล้วมันก็ไม่ได้ต้องทรมานด้วย ฉันจะทำให้เร็วนะ ต้าซาน จะโดนเชือดอีกแล้วเหรอ เอ๊ะ เทพสัตว์แพทย์ มันไม่ได้ป่วยนี่ เอ๊ะ งั้นก่อนหน้านี้ฉันเข้าใจผิดเหรอ ปล่อยไปเถอะ ฉันว่านายก็ทำใจไม่ได้หรอก ขอบคุณผู้สูงส่งที่ช่วยชีวิตได้โปรดรับการคำนับจากฉันด้วย ดูเหมือนมันกำลังขอบคุณที่คุณชายช่วยชีวิตมันไว้นะ เจ้าอัลปาก้าตัวนี้ไม่รู้หรือไงว่าหลังจากเปิดประเทศแล้วไม่อนุญาตให้มีภูตผีปีศาจน่ะ คุณชายเฉินเอามันไปสิ ฉันลงมาครั้งนี้เพราะอยากจะหาซื้อสัตว์มาเป็นพาหนะสักตัวก็จริง แต่อัลปาก้ากลับไปไม่มีประโยชน์อะไร มองฉันสิผู้สูงส่ง ฉันทำดีมีสง่าราศีกว่าสัตว์พาหนะทั่วไปตั้งเยอะ ต้าซานรูปร่างบึกบึนเป็นพาหนะได้ จริงๆมันก็ดูแข็งแรงดี แต่ขี่อัลปาก้าเดินถนนจะหนักไปหน่อยหรือเปล่า มาเลยผู้สูงส่ง อย่ามัวสงสารเพราะเห็นฉันเป็นอัลปาก้าเลย ภาษาอัลปาก้า ดูสิพอมันได้ยินว่าคุณชายหาซื้อพาหนะ มันก็ย่อให้ขี่เลย งั้นฉันรับไว้เลยนะ เดี๋ยวครั้งหน้าพานายไปเลี้ยงเหล้า อัลปาก้าตัวนี้ทั้งอ้วนทั้งบึกบึน รู้สึกมั่นคงกว่าตอนขี่ม้าผอมๆเยอะ พี่ชายอัลปาก้าตัวนี้ทั้งตัวใหญ่ทั้งแข็งแรง หนูขอขี่หน่อยได้ไหม เฮ้อ ผู้สูงส่งไม่ยอมให้คนอื่นขี่ฉันหรอก ฟางหลิง สำนักสวินหยุน เด็กคนนี้หน้าตาน่ารักจัง อะไรนะ ผู้สูงส่งยอมให้นางขี่ฉันงั้นเหรอ เขารังเกียจฉันแล้วใช่ไหม ได้อยู่แล้ว เย้ พาหนะของคนธรรมดามีอะไรดี ในสำนักเรามีพาหนะร้ายกาจเป็นร้อยเป็นพันให้เธอเลือกได้ตามใจ เป็นจอมยุทธแล้วแน่นักหรือไง จอมยุทธทำอะไรตามใจได้หรือเปล่า หลิวซูเยี่ยน สำนักเสวียนหยุน ศิษย์พี่พาหนะในสำนักร้ายกาจก็จริง แต่พวกมันไม่น่าสนุกเท่าเจ้าอัลปาก้าตัวนี้นี่นา ก็ได้ก็ได้ สนุกใช่ไหม อัลปาก้าตัวนี้พวกเราซื้อ หยกอะไรไร้รสนิยมสิ้นดี สู้อันที่เหล่าเย่ให้มาก่อนหน้านี้ไม่ได้เลย ขยะแบบนี้เหรอคิดจะเอามาแลกซื้อต้าซานของฉัน อัลปาก้าตัวนี้ หืม ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันรู้สึกว่านั่งสบาย เหมาะกับน้องสาวมาก ในโลกนี้ผู้มีพลังเป็นใหญ่ ต้องรู้จักหลีกเลี่ยง ประนีประนอม อดทน พาหนะที่เพิ่งจะได้มาของฉัน แสงนั่น สมบัติลับของนักพรตฮั่วหยุนปรากฏสู่โลกแล้ว นักพรตบนเกาะทุกคนต่างก็จับจ้องสมบัติลับของนักพรตฮั่วหยุนตาเป็นมันคงหลีกเลี่ยงศึกสงครามไม่ได้ ไม่รู้ว่าฉันจะทำภารกิจที่ผู้สูงส่งมอบให้สำเร็จราบรื่นหรือเปล่า ฉันจะไปช่วยค่ะ ขอเจ้าสำนักเย่ได้โปรดแนะนำฉันให้ผู้สูงส่งได้พอรู้จักบ้าง สักสองสามคำก็ยังดี การไปครั้งนี้อันตราย มีองค์หญิงสามไปด้วยก็ดีเหมือนกัน เย่จิงหงระมัดระวังตัวอะไรขนาดนั้น มีผู้สูงส่งคอยหนุนหลังอยู่ สมบัติลับของนักพรตฮั่วหยุน มันจะได้มายากเย็นแค่ไหนกันเชียว ฉันประมาทเกินไป คนผู้นี้ ไม่คิดเลยว่าขนาดพวกเราร่วมมือกันแล้ว ยังทำอะไรคนผู้นี้ไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ผู้อาวุโสมีนามว่าอะไร แข็งแกร่งขนาดนี้ ทำไมต้องมาแย่งชิงสมบัติลับเล็กๆน้อยๆกับพวกเรา คือ หวงเช่าจากสำนักเสวียนหยุน ฮั่วหยุนเคยขโมยปีกจักจั่นหลุงเมฆาสมบัติของสำนักเราไป ฉันจึงต้องมาเพื่อนำมันกลับไป หวงเช่าผู้อาวุโสสำนักเสวียนหยุน พวกแกรีบถอยกลับไปซะ จะได้รักษาชีวิตเอาไว้ เขามาจากสำนักเสวียนหยุน ยอดฝีมือในพื้นที่ใจกลางของแผ่นดินเสินอู่ งานยากแล้วสิ พื้นที่ใจกลาง ฮึ และยังไงกัน พวกเราได้รับบัญชาจากผู้สูงส่งท่านหนึ่งให้มุ่งหน้ามารับสมบัติลับของนักพรตฮั่วหยุน ถอยไม่ได้ขอรับ ผู้สูงส่งท่านนั้นมีพลังที่พวกเราไม่อาจหยั่งรู้ได้ ขอผู้อาวุโสเสียสละแก่ผู้น้อยด้วย มิฉะนั้นหากผู้สูงส่งโมโหขึ้นมา ต่อให้เป็นท่านก็คงยากจะหลีกพ้นจากความตาย ผู้สูงส่ง คนไหนล่ะ เรียกออกมาให้ฉันเจอหน่อยสิ สมบัติเล็กๆน้อยๆพวกนี้มีหรือผู้สูงส่งจะต้องมาเอง แต่ไม่มีสิ่งใดในใต้หล้าที่เขาจะไม่รู้ถึงได้ เรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้แน่นอนว่าเขาก็กำลังเฝ้าดูอยู่ เอ๊ะ ลูกไม้หลอกเด็ก3 ขวบกล้าเอามาใช้กับฉัน ตายซะ ร่วมมือกัน นั่นมันพลังของอาจารย์คงลุงสู้อยู่แล้วล่ะ พวกเรารีบไปเถอะ เอ้ย ทำไมผู้สูงส่งถึงทอดทิ้งฉันด้วย ฉันไม่น่ารักไม่คู่ควรที่จะเป็นพาหนะของเขาเหรอ แคกแคก เหล่าเย่ ผู้สูงส่งเขาทอดทิ้งเราแล้วหรือเปล่า นั่นสินะ แม้แต่ภารกิจเล็กๆน้อยๆเรายังทำให้สำเร็จไม่ได้ พวกเราคง ถูกทิ้งแล้วล่ะ ผู้สูงส่งที่พวกนายพูดถึง แซ่เฉินหรือเปล่า เอ๊ะ ว้าว อัลปาก้าพูดได้ ใช่แล้ว เขาคือคุณชายเฉิน ไม่ทราบว่าท่านคือใคร เรื่องมาถึงขั้นนี้ ยังคิดจะเอาลูกไม้หลอกเด็กอะไรมาใช้อีก อาจารย์พวกเราอยู่นี่ เข้าใจแล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ฮ่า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  อย่า อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เอง เราทำภารกิจไม่สำเร็จ ผู้สูงส่งส่งเขาผู้นี้มากำจัดพวกเราเหรอ มันต้องจบลงแบบนี้แล้วเหรอ เอ๊ะ เป็นแค่อู่จง กล้าไม่เคารพต่อผู้สูงส่ง อู่หวง ตูม เอ๊ะ แคก ที่แท้ผู้สูงส่งที่พวกเขาพูดถึงก็มีอยู่จริง นั่นเป็นกำลังเสริมที่ผู้สูงส่งส่งมา เขาไม่ได้ทอดทิ้งพวกเรา ใช่ เขาไม่เคยทอดทิ้งพวกเราเลย ดีที่เราอ่านสถานการณ์ขาด ไม่อย่างนั้นจุดจบคงอนาถแบบนั้นเหมือนกัน อย่าบอกนะว่าคนธรรมดาคนนั้นเป็นผู้สูงส่งเร้นโลก อาจารย์ ฟางหลิง ไม่นะ อาจารย์ อัลปาก้าขอร้องละ ปล่อยอาจารย์ไปเถอะ เธอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผู้สูงส่งประทานชั้นให้กับนาง หรือว่าเขาจะชอบแม่นางน้อยคนนี้ หรือไม่ก็อาจจะแค่เตือนฉันว่าให้ช่วยคนพวกนั้นก็พอ แต่ไม่ต้องฆ่าอาจารย์ของฟางหลิน เอ๊ะ ซวยละ ร่างของสัตว์เดรัจฉานนี่ปล่อยพลังอูหวงไม่ไหว จะขาดใจแล้ว พรวด เอ๊ะ ชิบเป๋งสู้ไม่ได้แล้ว ขอบคุณที่ละเว้นชีวิต เอ๊ะ ถุย คุกเข่าต่อไปเถอะ ตอนนี้ไม่มีอารมณ์จะยกโทษให้หรอก ดีนะที่พวกมันดูไม่ออก เกือบไป ขอบคุณผู้อาวุโสที่ช่วยเหลือ ไม่ทราบพวกเราควรเรียกขานท่านว่า ต้าซาน พาหนะของผู้สูงส่ง เขาส่งพวกแกมาทำอะไร พวกเรากำลังจะเข้ารับการทดสอบจากผู้สูงส่ง ให้นำสมบัติลับของนักพรตฮั่วหยุนกลับไป ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปเอาสมบัติลับ ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปเอาสมบัติลับ กลับไปหาผู้สูงส่งซะ ไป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  รีบไปกันให้หมด ไม่งั้นถ้าพวกมันรู้ตัวขึ้นมา ก็ไปไหนไม่ได้แล้ว อาจารย์ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ไม่เป็นไร คิดไม่ถึงว่ายอดฝีมือระดับหวงอู่หวงจะเป็นเพียงพาหนะ ไม่รู้จริงๆว่าผู้สูงส่งท่านนั้นลึกซึ้งเกินคาดขนาดไหน หลิงเอ๋อได้ไปได้พาหนะของเขามายังไง เรื่องมันก็เป็นแบบนี้ค่ะ 15 นาที 2 ชั่วโมง เจ้าเด็กนอกคอกถึงกับแย่งพาหนะของผู้สูงส่งมาเชียวเหรอ สำนักเสวียนหยุนของเราที่สืบทอดกันมาหลายพันปีจะต้องจบสิ้นลงด้วยน้ำมือของเธออยู่แล้ว จบกัน จบเฮ ฮัดชิว ดินเสินอู้ นี่อะไรก็ดีอยู่หรอก แต่ชีวิตคนธรรมดาโคตรน่าอนาถเลย อุตส่าห์ได้พาหนะตัวหนึ่งมาก็ยังโดนแย่งไป เอาเถอะ ในเมื่อบำเพ็ญตนไม่ได้ ก็ถึงเวลาหาทางออกใหม่ให้ตัวเองแล้ว ฉันทำภารกิจเสร็จแล้ว แอลแอล ตาสาน กลับบ้านเองได้ด้วย เป็นอัปปาก้าที่ฉลาดจริงๆ คุณชายเฉิน ผู้หญิงคนนี้มาทำอะไรอีก อย่าบอกนะว่าจะมาคิดบัญชี หยกอันนั้นเราก็ทำหายไปแล้วด้วย ตายแน่ ตายแน่ ต้าซานมันกลับมาเอง ฉันไม่ได้แย่ง คุณชายเฉิน ฉันชื่อหวงเซ่า เป็นอาจารย์ของเด็กพวกนี้ ฉันพาพวกนางมารับโทษ ฮะ เขาจงใจใช้คำว่าแย่ง ยังผูกใจเจ็บอยู่จริงๆด้วย เอ๊ะ ตั้งใจจะทำอะไรกันนี่ ที่แท้ก็เป็นฝีมือของเสี่ยวอู่นี่เอง เธอช่วยสั่งสอนศิษย์อาจารย์เผด็จการพวกนี้ให้แล้วสินะ พี่ชาย พวกเราผิดไปแล้ว ยกโทษให้อาจารย์กับศิษย์พี่หนูเถอะนะคะ นะคะ หลิงเอ๋ออยากตายหรือไงนั่น เฉินฟานในสายตาทุกคน ในเมื่อต้าซานกลับมาเองแล้ว งั้นเรื่องที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นโมฆะ แต่ว่าหยกแผ่นนั้นฉันทำหายไปแล้วสิ คงคืนให้ไม่ได้ ขอบคุณคุณชายเฉิน ขอบคุณคุณชายเฉิน รีบไปเถอะ เสี่ยวอู่มานี่สิ เอ๊ะ สองคนนี้เพื่อนเธอเหรอ อะ ใช่ค่ะ จู่ๆพวกเราก็พาคนมาอีกแล้ว ผู้สูงส่งจะไม่โกรธใช่ไหม ฉันชื่อเจ้าหลินจือ ท่านเรียกฉันว่าเสี่ยวจือก็ได้ค่ะ ฉันชื่ออินเสี่ยว คุณชายเฉินโปรดเรียกฉันว่าเสี่ยวอิน แต่งตัวสวยงาม ใส่เครื่องประดับล้ำค่า ไม่เหมือนเหล่าเย่ สถานการณ์ที่บ้านยากจนแล้ว ยังพยายามสนับสนุนเสี่ยวอู่ลำบากแย่ ในเมื่อมาแล้วก็ถือว่าเป็นเพื่อนกัน คุณหนูจ้าวกับน้าอินมากินข้าวที่บ้านด้วยกันสักมื้อสิ น้า ฉันแก่มากเลยเหรอ นี่ตำหนักเซียนเหรอ อือฮึ พี่กลับมาแล้ว กระต่ายหลิงอวี่ที่ฉันมอบให้ผู้สูงส่งนี้นา บำเพ็ญสำเร็จร่างมนุษย์แล้วเหรอ วันนี้เสี่ยวชีเป็นเด็กดีไหม เป็นเด็กดีค่ะ ไม่คิดว่านางจะได้เรียกขานเป็นพี่น้องกับผู้สูงส่ง หลังจากนี้คงต้องให้ความเคารพนับถือนางมากขึ้นหน่อย นั่งก่อนนั่งก่อน วันนี้ฉันจะทำอาหารมื้อใหญ่ให้กินกัน เพื่อตอบแทนที่เสี่ยวอู่ช่วยออกหน้าให้เรา ดูเหมือนผู้สูงส่งจะรู้ว่าฉันทำภารกิจที่เขามอบให้สำเร็จแล้ว เขายอมรับฉันเป็นเบี้ยแล้วสินะ คุณชายเฉิน นี่คือ ไม่สิ ถ้าบอกว่านี่คือสมบัติลับที่เราจะถวายให้เขา ก็เหมือนกับการเปิดเผยความจริงที่เขาแสร้งเป็นมนุษย์ธรรมดา เกรงใจเกินไปแล้ว เอาของขวัญมาให้ทุกครั้งเลย ของขวัญ ใช่ค่ะ ตอบแทนที่คุณชายมอบผ้าเช็ดหน้าให้ฉันครั้งก่อน ทั้งที่เราให้ผ้าเช็ดหน้าไปสองคนแท้ๆ แต่กลับมีแค่เสี่ยวอู่ที่คิดตอบแทน หรือว่าเธอจะชอบเรา